ตอนนี้ทางบ้านนิดนึง
ครับแก่นแก้ว ส.บุญมีฤทธิ์ครับ
เอาละครับวันนี้เป็นพระเอกนะนะ โอ้โหเอาละครับคล้องพระนี่เป็นสิริมงคลเลยนะฮะหลังหลังชกของ
เสียไม่ได้
สบุญพินิจจะต้องมีคล้องพระ
เสียไม่ได้ครับ
นะแก่นแก้วเอาเอานี้ออกยังเอาเอาเอาออกหน่อยได้ไหมฮะเดี๋ยวจะได้จะได้เสียงเสียงจะได้ชัดแจ๋ว วันนี้เป็นพระเอกเลยนะ
ครับผม
โอ้โหประเภทม้วนเดียวจบไหมวันนี้
มวนเดียว
ม้วนเดียวจบเลยมั่นใจแต่ยกไหน
ก็ พอยกสองควันแตกก็เริ่มมั่นใจครับ
ได้แตกก่อน
ยกสองครับ
ยกสองแล้ววันนี้วันนี้มีศอกมามาสยบเข่า
ครับมีสองมีลูกถีบมา
เออโอ้ยเหลี่ยมมวยแบบ คลาสสิกมากเลยวันนี้แบบพอปัดเขาล้มปุ๊บเราก็เดินแบบสบายใจเลยใช่ไหมวันนี้คือมันเหมือนกับมั่นใจแล้วนะ
ใช่ผมเรียนมาจากค่ายครับ
เยี่ยมมาเยี่ยมมาจากค่ายเลยชนะกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ก็สี่ไฟต์ติดแล้ว
สี่ครั้งกี่แล้ว โอ้โหมาชิงแชมป์ได้ยังเนี่ย
ก็อยากมีโอกาสแล้ว
ได้ยัง ฮะ ถ้าถ้ามีถ้ามีได้ไหม
ได้ครับ
ถ้ามีโอกาสได้นะ
ร้อยยี่สิบสามหรือร้อยยี่สิบร้อยร้อยยี่ร้อยยี่ห้าครับ
เท่าไหร่ เอาเอาเท่าไหร่ เฮ้ยร้อยยี่สิบห้าไม่มีนี่
ร้อยยี่หกร้อยหกครับ
เสียเปรียบไหมเสียเปรียบไหม
ก็เสียเปรียบครับแต่ก็ก็
ร้อยยี่สิบสองทำได้ไหมเนี่ย
มันน่าจะไม่ได้ครับ
ไม่ได้เหรออ่าแต่แต่ถ้าเกิดมีโอกาสนะ
ครับก็
มีโอกาสร้อยยี่สิบหกนะ
ครับ
อ่าวันนี้นายใหญ่เขาดูอยู่
ก็
นะ
ขอขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณเสี่ยรองสุราชแล้วลูกพี่สองเจ้าศักดิ์เกียรติวัฒน์และนายไอ้โกลากี้โกมลไฟฟ้าและผาเกียงสายสองครับที่คอยสนับสนุนผมครับขอบคุณมากครับ
เอาขอบคุณใครบ้างครับ แก่แก้วในใจในใจมีไหมอยากเจอใครแบบเป็นพิเศษมีไหม
แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
พิกัดเท่าไหร่ชกดีที่สุด
ก็ยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกครับ
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกสามเบ็ดนี้เนาะแล้วถามถามถามวันนี้โอ้โหมามาเต็มเหนียวเลยนะ
ครับมาแก้เกมมาดี
สาวบุญมีฤทธิ์ทุกวันนี้แพ้ยากมาก
ครับแก้เกมมาดีครับ
โอ้โห
ตั้งใจด้วยครับ
ตั้งใจด้วยวันนี้วันนี้เตรียมสอบมาจากค่ายเลยใช่ไหม
ครับ แก้แก้มาเลยครับ
โอ้คู่ชกไม่ธรรมดานะ ชนะมาเจ็ดแปดไฟต์ติดแล้ว
แก้ตัวแก้มาดีครับ
แก้มือดีอาชีพน้องเท่าไหร่
สี่ห้าหมื่น
สี่ห้าหมื่นโอ้โหวันนี้มองอนาคตนะฮะน้องบอกว่าถ้าเกิดมีโอกาสชิงแชมป์ร้อยยี่สิบหกนี่โอเคเลยไหมตอนนี้ ได้เลยไม่ว่าสถาบันไหนเนาะ พร้อมพร้อมพร้อมหมด โอ้ยวันนี้เดี๋ยวเป็นนักมวยคนแรกไหมของค่ายที่เปิดเปิดเปิดคนแรก ที่ชนะหลังปีใหม่เป็นคนแรกไหม
ใช่สองสองสามคนแล้ว
โอ้สองคน โอ้ฉุดไม่อยู่แล้วนี่
เออ
ฮะ
ครับ
โอ้ฉุด
ซ้อมเรื่อยๆ
โอ้ฉุดไม่อยู่เลยเอาเอาเอาสุดท้ายแล้วเนี่ยอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สิบแปดครับ
มีเมียยัง
มีแล้ว
ฮะ
ยัง
นี่จริงหรือเปล่าเอาเอาฝากฝากเพื่อนมาตามหน่อยอยู่จังหวัดไหนนะ
นครศรีครับ
เอาบอกพี่น้องชาวขอนศรีหน่อย
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ให้กันมาครับวันนี้ผมมาทำสำเร็จแล้วครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับผมอายินดีแล้วนะ